สวัสดีครับ ผมเต้นะครับ วันนี้จะมาเริ่มพูดคุยเกี่ยวกับ Option แล้วนะครับ ผมขอเกริ่นเป็น Option บวก TFEX นะครับ เนื่องจากว่าเรื่องซีรีส์หรือว่าอายุการหมดอายุของทั้ง สอง ตัวนี้มันเหมือนกันนะครับ แตกต่างตรงชื่อเล็กน้อยนะครับ วันนี้เราไปเริ่มรู้จักกับตัว TFEX และ Option แล้วก็อายุการใช้อายุการเทรดของมันก่อนนะครับ เริ่มเลยนะฮะ สำหรับ Option และ TFEX เนี่ยบอกก่อนว่ามันมีซีรีส์สองแบบนะครับ ก็คือแบบราย หนึ่ง เดือนนะครับ ก็คือตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว mark ให้ดู ตัวนี้นะครับ แล้วก็แบบราย สาม เดือนก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ ที่ผม mark สีแดงไว้เนี่ยคือราย สาม เดือนก็จะมีซีรีส์ H ซีรีส์ M ซีรีส์ U และซีรีส์ Z คำแนะนำผมสำหรับมือใหม่และมือเก่าด้วยนะครับ คือเทรดที่ซีรีส์พวกนี้ดีกว่าอายุ สาม เดือนนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อผม แต่ผมจะบอกว่าที่ต้องเทรดซีรีส์พวกนี้เพราะอะไร เพราะว่ามันมีสภาพคล่องมันมีคนเทรดมากกว่า นะครับอ่านะครับ ทีนี้มาดูความหมายก่อนนะครับ เอส ห้าสิบ คืออะไร ถ้าเป็น TFEX เอส ห้าสิบ ก็คือสินค้าเซ็ตห้าสิบนั่นแหละนะครับ แล้วก็ตัวกำหนดนี้คือบอกว่าเป็นซีรีส์อะไร แล้วก็ปีอะไรนะครับ ซึ่งใน Option ก็ไม่ต่างกันก็เหมือนกัน แต่ว่าจะมีเพิ่มคำว่า call และ put แล้วก็ strike price เข้ามานะครับ ทีนี้เราดูที่ TFEX ก่อนนะครับ หลักการจำง่ายๆ อันนี้ผมได้มาจากรุ่นพี่ผมคนที่สอน Option ผมนี่แหละ คือคำนี้ครับ ฮามุต อยากจำซีรีส์แล้วเข้าใจก็ฮามุตนะครับฮามุตมันย่อมาจากอะไร ก็ซีรีส์ H ซีรีส์ M ซีรีส์ U แล้วก็ซีรีส์ Z ง่ายไหมฮะ เราจะมาเทรดฮามุตกันนะครับ โอเคนะครับ ตลกสักเล็กน้อย เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ตัว Option อ่า ทีนี้ถ้าเป็น Option ความต่างมันคืออะไร นะครับ แน่นอนว่ามีสินค้าเหมือนเดิมนะครับ ระบุซีรีส์ปี มันจะเพิ่มคำว่า call เนี่ยแหละ อ่า C อันนี้เขียนยากหน่อยเนาะ กับคำว่า put เข้ามา อ่า แค่นี้เองนะครับ แล้วก็เพิ่ม strike price มา strike price ถ้าจำกันได้คือมันจะห่างกัน ยี่สิบห้า จุด หนึ่งพัน หนึ่งพันยี่สิบห้า หนึ่งพันห้าสิบ แล้วแต่ว่าตลาดเซ็ตห้าสิบช่วงนั้นเป็นยังไง มันก็จะมี strike price ปรากฏประมาณบวกลบสาม จริงๆ บวกลบสองแหละ แต่ว่าบางทีก็มีสาม strike price บนล่าง แต่ว่าปัจจุบันตอนนี้ล่อไปสักห้า หก strike price เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าไม่ว่าจะเป็น Option หรือ TFEX แนะนำให้เทรดที่ตัว ซีรีส์ฮามุตนะครับอ่า เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตัวหน้าจอสตรีมมิ่งครับ เมื่อกี้เราทราบแล้วว่าซีรีส์ต่างๆมีอะไรบ้างนะครับ ลองไปดูทวนนะครับ คือผมจะพยายามเล่าให้มันเป็นเรื่องง่ายๆ เรื่องที่เราเข้าใจได้นะครับ แต่ผมจะมาเล่าต่อว่าทำไมต้องเป็นซีรีส์ฮามุต ทำไมไม่ซีรีส์แบบ เอฟ เจ เรามาที่คำว่า TFEX เหมือนเดิมตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกช่องเนี้ย ช่องนี้เป็นช่องสำคัญของ Option Summary มันจะบอกเดือนหมดนะครับ ซีรีส์ฮามุตมันก็ต้องเป็นเดือนมีนา ถูกไหมครับ เดือน June แล้วก็ไปซีรีส์ถัดไปก็เข้าใจว่าเป็นเป็น Oct อ่าขอ Sep Sep September ครับ แล้วก็ไปไป December ก็คือ H M U Z หรือ Hamuz นะครับ อ่ะเรามาดูซีรีส์ อันนี้คือซีรีส์ H กด apply สังเกตไหมมี volume การเทรดดีมากเลย มีเรื่อยๆ อาจจะไม่เยอะมากแต่ว่ามี volume การเทรดประมาณหนึ่ง ถ้าเราเอาเงิน สามหมื่น บาท ห้าหมื่น บาทใส่เข้าไปเนี่ยเราสามารถเทรดได้ ทีนี้เรามาดูซีรีส์นี้ครับ April อันนี้คือซีรีส์เดือนเดียว เดือนเมษายน กด เห็นอะไรไหมฮะ เราพูดถึงคำว่าตลาดหุ้น พูดถึงตลาด Option ตลาด TFEX นะครับคำว่าตลาดแปลว่าต้องมีผู้คนมาชุมนุมเยอะๆ ถ้าตลาดนั้นไม่มีผู้คนมาชุมนุม อย่าไปยุ่งกับมันครับ ไม่มีประโยชน์นะครับ อ่ะ ผมจะพาไปดูไอตัว TFEX บ้าง อันนี้คือ TFEX Series H Series H ก็คือฮามุดของเราเนี่ย ซีรีส์แรกของของสามเดือน เราลองขยับไปเป็นซีรีส์ J ไหม ดู volume นะ มีเป็นร้อยมาเร็วค่ะไปเร็ว ซีรีส์ J ปึ๊บ ดู volume สิครับ อ่า แปลว่าปัญหาคือเราอย่าเข้าไปยุ่งกับตลาดที่ไม่มีคน เราจะเจอหมูเน่า เราจะเจอผักเน่า เราจะเจอแม่ค้าที่อาจจะขายโขกราคา หรือว่าขายของไม่ดีให้เราได้นะครับ ดังนั้นเราเลือกตลาดที่มีประสิทธิภาพก่อนสำหรับมือใหม่ แต่ถ้าเป็นมือเก่าบางทีเขาวิเคราะห์ราคาตรงนี้ได้ป่ะ เฮ้ย ราคามันซื้อได้ อย่าลืมนะ ซื้อได้ขายได้หรือเปล่า ให้ระวังด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียที่จะฝากไว้ อ่ะ ลองกลับมาดูฮามุดของเรา อ่ะ ซีรีส์ H นะครับ ไปดูซีรีส์ M บ้าง June อ่ะเห็นไหมยังมี volume แต่ถ้าไปดูซีรีส์แบบข้างเคียงเช่น อ่ะ May ศูนย์นะครับ April ศูนย์นะครับ เป็นการบอกว่าเราควรจะเทรดซีรีส์ไหน ผมคิดว่าคำตอบน่าจะอยู่ในใจเพื่อนๆแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับฮามุด แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ